สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมครับผม <coughs> ของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เลขราชก็ปล่อยของวันที่ ห้า กรกฎาคม ต่องวดเช่นเคยครับผม แต่ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันก็มาดูนะครับคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยครับ เลขนาคราชฮานอยรวมนะครับ คลิปนี้นะครับผมเดินทางมานะครับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องก็หกเดือนกับยี่สิบเจ็ดวัน นะครับ วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลขราชวาง เลขวินไว้นะครับผมทั้งหมดทั้งหมดหกตัวนะครับผมหกตัว หกตัวนี้นะครับ หกตัวนั้นครับมาทุกตัวนะครับ ห้าตัวมา มาห้าตัวนะครับอีกตัวหนึ่งไม่มาก็คือสองนะครับ นะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับผมจะเห็นได้ว่า ถ้าออกมาเลขเบิ้ลนะครับเลขราชบอกแล้วว่าสูตรนี้นะครับ เลขเลขราชไม่ได้ทำตัวเบิ้ลไว้ให้ เพราะถ้าทำตัวเบิ้ลนะครับตัวเลขจะเยอะนะครับ ซึ่งแจ้งไว้แต่แรกนะครับ ถ้ามีเบิ้ลสูตรนี้จะไม่เข้าทันทีนะครับซึ่งมีเบิ้ลอยู่ นะครับสอง สองหน่อยนะครับผมทำให้ตัวเลขของเราเข้าคู่เจาะน้อยลงนะครับ คำว่าน้อยลงก็ยังมาตรฐานอยู่ครับสามคู่นะครับสามคู่ ส่วนตัวทั้งหกตัวนี้นะครับผมที่นำไปใช้รูดได้ทุกตัวนั้นนะครับ ว่ามันจะเข้าหน่อยไหนนั้นนะครับก็มาห้าตัวนะครับไม่มาคือเลขสอง เอาละครับผมหวังว่า เอฟ ซี คงเข้าใจนะครับมาดูครับว่าผลออกอะไรบ้างนะครับฮานอยรวม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผลที่ออก เก้าห้าหกเจ็ดสี่ เข้าไปที่รูดหก บนครับ เข้าไปที่รูดเจ็ดล่างครับ เข้าไปที่รูดสี่ ล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะเจ็ดสี่ ล่างครับผม ได้สี่เด้งนะครับ ได้สี่เด้ง ครับผม ดีใจด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม มาดูครับผมฮานอยกาชาดผลที่ออก หนึ่งศูนย์หกเก้าเจ็ดครับผม เข้าไปที่รูดหกบนนะครับผม เข้าไปที่รูดเจ็ดล่างครับ ได้สองเด้งนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผม นะครับเราได้หกเด้งนะครับ เราต้องการสกอร์นะครับผมคือห้าเด้ง ต้องการห้าเด้ง ต้องการห้าเด้งเพื่ออะไรครับผม เพราะในฮานอยมีทั้งหมดห้าฮานอยเราลงทุนห้าครั้งนะครับ ห้าครั้ง ทีนี้เราได้หกเด้งเรามีกำไรแล้วหนึ่งเด้งนะครับนั่นคือกำไรต่อไปนี้จะเป็นกำไรนะครับ มาดูฮานอยพิเศษครับผลที่ออก เก้าหนึ่งหนึ่งแปดสาม เข้าไปที่รูดแปดล่างครับ เข้าไปที่รูดสามล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะแปดสามครับล่าง ได้สามเด้งนะครับ ได้สามเด้ง ฮานอยปกติครับผม ฮานอยปกติผลที่ออก สี่ห้าห้าเก้าเจ็ด เข้าไปที่รูดเจ็ดครับ หนึ่งเด้ง ฮานอย วี ไอ พี ครับผม ฮานอย วี ไอ พี เข้าหลักร้อยเจ็ดครับ เข้าไปที่รูดหกบนครับ เข้าไปที่รูดสี่บนครับ เข้าไปที่ตัวเจาะหกสี่บนครับ เข้าไปที่ รูดเจ็ดล่างครับผมนะครับสามตัวแตกนะครับแตกไปที่เจ็ด หกสี่นะครับผมสามตัวบน เข้าคู่เจาะสองตัวบนหกสี่ นะครับแล้วก็เข้ารูดล่างเจ็ดนะครับได้หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับผม ห้าเด้งนะครับ ห้าเด้งนะครับ เพราะนั้นห้าเด้งสำหรับ วี ไอ พี เนี่ยคือ เราได้ต้นทุนแล้วครับกำไรก็คือ หนึ่ง สี่ หก สิบนะครับเราได้กำไรสิบเด้งลงทุนตัวละบาทเท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ มาเช็คยอดรวมก่อนนะครับ หก เก้า สิบ สิบห้าเด้ง สิบห้าเด้งกับสามคู่เจาะ นะครับผม ในนี้นะครับผม ทำกำไร หนึ่งพัน บาท ในการลงทุนนะครับ หนึ่งบาท มาดูครับผมวันที่ยี่สิบห้าเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขราชวางเลขวินไว้นะครับผม เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เมื่อนำมาวินแล้วนะครับผมได้คู่เจาะดังนี้ครับผม เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สี่ครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ครับ นะครับคู่วินทั้งหมดนะครับที่นำมาได้คู่เจาะเป็นสิบห้าคู่ เช่นเดิมครับเลขราชขอแนะนำว่า ตัวเลขทั้งหกตัวนี้นะครับผมสามารถนำไปเป็นตัวรูดได้ทุกตัวนะครับ นะครับ แต่วิธีการนั้นนะครับผม นะครับอยากให้นะครับนำตัวเลขทั้งหกตัวนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสามตัวหน้านี้ครับ นำไปเปรียบเทียบเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นที่เราชื่นชอบชื่นชมที่เรากดติดตามอยู่ ว่ามีตัวเลขใดในนี้นะครับผมหกตัวนี้นะครับ ไปชนนะครับไปชนกับอาจารย์สำนักใดท่านใดนะครับ การทำสถิติอย่างนี้นะครับผมเลขราช จะแนะนำให้ตลอดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผม เพื่อลดอัตราความเสี่ยงนะครับของ ของการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพยายามทำบ่อยๆทำให้เป็นความชินนะครับผม นะครับแล้วจะเห็นตัวเลขครับผมที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่าตัวใดควรมาไม่มาควรใดน่าลงทุนไม่น่าลงทุนนะครับผม นะครับ การที่เราทำสถิตินั้นนะครับเลขราชพูดบ่อยๆว่านะครับ เงินลงทุนเป็นของเรานะครับผมเพราะนั้นอาจารย์แต่ละสำนักแม้ทั้งเลขราชเองก็เป็นคนแค่ แนะทางแนวทางนะครับผมไม่สามารถอย่างรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวงเล็บปิดวงเล็บเปิด มีความเสี่ยงนะครับผม เพราะนั้นมีสติด้วยนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับที่เข้ามาชม มากดติดตามมากดไลค์กดแชร์และแนะนำบอกต่อช่องเลขราชนะครับผม ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยรวยครับผมสวัสดีครับ